ครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะนำเสนอนะหุ้นไทยเย็นนะครับหุ้นไทยเย็นของวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะหุ้นไทยเย็นก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะจะมีให้ชมทุกๆวัน ทุกๆวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับหุ้นไทยจะลงให้วันละรอบนะรอบเช้ารอบเที่ยงรอบบ่ายโดยจะมีเฉพาะในกลุ่มไลน์นะเพราะว่ามันมันมันไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่ก็เลยไม่อยากจะให้สมาชิกเสียเงินนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ามาชมกันเลยนะครับตามนี้เลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับใครชอบใครอะไรก็ นะครับถ้าอยากจะสนับสนุนช่องก็ตามนี้เลยนะครับช่วยค่าไฟค่าเน็ตค่าอะไรนะครับอันนี้ค่าเน็ตยังไม่จ่ายเลยเนี่ยวันนี้วันสุดท้ายด้วย อ่านี่นะครับคนละยี่สิบบาทได้สิบบาทยี่สิบบาทนะครับอืม ประมาณนี้นะครับสิบบาทยี่สิบบาทนะครับ ค่าเน็ตแล้วก็อาจารย์จะทำบุญวันที่ยี่สิบกันยานะวันเกิดใครอยากจะร่วมทำบุญด้วยก็โอนมาร่วมทำบุญด้วยก็ได้นะครับอาจารย์จะไปทำบุญซื้อโลงศพนะไปทำบุญซื้อโลงศพถวายเพราะว่ามันได้ผลไวทำบุญกับ ซื้อโลงศพนี่ได้ผลไวจริงๆนะอืมประมาณนี้นะครับได้ผลไวหมายถึงว่าเห็นผลไวว่างั้นเดี๋ยวให้โชคให้ลาภเราไวมากเลยประมาณนี้ครับครับ ขอขอบพระคุณนะครับฝากข่าวตามนี้กันแล้วกันนะฮะอ่าหกกับเจ็ดนะครับหกเจ็ดหกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดให้จะจัดมากกว่านั้นก็ได้นะครับอาจารย์จัดแบบสั้นๆย่อๆนะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะใครจะจัดวินทุกอันก็ได้นะครับตามนี้กันแล้วกันนะครับครับขอบคุณมากขอให้ทุกท่านโชคดีเฮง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 นะครับวันนี้วันจันทร์วันแรกนะครับวันแรกสีสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ เกิดไปเกิดไป โอเคนะครับตามนี้เนาะ สี่โมงสี่สิบนาทีเราก็จะรู้ผลอ่าเราก็จะรู้ผลประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงเฮงเฮงครับครับ